เคยลำบากสุดก็เหลือตังค์100เดียว แล้วก็ไม่สบาย ต้องเลือกว่าจะกินข้าว หรือว่าจะซื้อยา มีนักเรียนหลายคนนะคะที่ติดต่อเข้ามา private coaching กับโค้ช แล้วก็ถามว่าโค้ชคะอยากรู้จังว่าโค้ชอะ private coaching ให้กับนักธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านโค้ชมีหลักฐานหรือเปล่าคำถามนี้เนี่ยโค้ชโดนเยอะมากนะคะโดนแบบจากหลายๆคนทั้งที่ inbox เข้ามาแล้วก็จากนักเรียนที่มา private coaching นะคะวันนี้ก็อยากจะบอกเลยว่าคนที่เข้ามา private coaching ที่เขาเป็นนักธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านนะคะความลับแล้วก็การรักษาความลับเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากและนี่คือเหตุผลสำคัญที่เขามาเลือก private coaching กับโค้ชนะคะแต่สิ่งที่ยืนยันได้ว่าโค้ชมีประสบการณ์และสามารถ coaching ให้กับนักธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านเนี่ยก็เพราะว่าตัวโค้ชเองเนี่ยแหละค่ะที่ทำธุรกิจและมียอดขายหลักร้อยล้านเองอยู่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาพูดออกมาเล่าเพราะว่าโค้ชรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราออกมาสอนในโลกออนไลน์เพราะสิ่งที่โค้ชออกมาสอนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset แต่ว่าโค้ชลองมาพิจารณาดูมันก็เกี่ยวเนาะเพราะว่าเราสอน mindset เศรษฐีสอน mindset ของความมั่งคั่งและความร่ำรวยคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเราสำเร็จมาอยู่แล้วก็เลยสงสัยแล้วก็ถามมามันก็เป็นเรื่องปกติโค้ชเองอะค่ะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ให้ได้อะก็คือการศึกษาเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ทำให้มาเป็นโค้ชทุกวันนี้ค่ะโค้ชก็เริ่มต้นมาจากพนักงานเงินเดือน 12,000 เริ่มต้นเงินเดือน 12,000 บาทตอนนั้นก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงฉันถึงจะมีเงินพอที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้จะทำยังไงนะที่แบบจะทำให้พ่อแม่สบายสักทีสุดท้ายอ่ะโค้ชก็มุ่งมั่นตั้งใจพยายามจากเงินเดือน 12,000 จนเป็นพนักงานประจำอ่ะที่มีเงินเดือนหลักหลายแสนได้อ่ะในเวลาเพียงแค่ 5-6 ปีเท่านั้นเองแล้วจากจุดนั้นน่ะมันก็ทำให้โค้ชเนี่ยได้เริ่มมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทำธุรกิจส่วนตัวไปเป็น10 ปีเลยนะเพราะตอนนั้นน่ะเรารู้จักแค่ว่าเราต้องทำงานหนักเราถึงจะได้เงินทำธุรกิจมาก็ไม่เคยเหลือเงินทำเหนื่อยแทบตายเงินก็แค่พอจ่ายสุดท้ายอ่ะโค้ชก็เลยได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mindset เกี่ยวกับเรื่องปมวัยเด็กเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันเป็นบล็อกที่ทำให้เราอ่ะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้โค้ชเองได้เอาหลักการแล้วก็แนวคิดพวกนั้นนะคะมาปรับใช้ในชีวิตของโค้ชจนโค้ชประสบความสำเร็จทำยอดขายของบริษัทให้โตไปเกิน100 ล้านได้โคตรภูมิใจเลยอะเพราะว่าเราอะเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่แบบเหลือตังเพียง100เดียวอะแล้วต้องเลือกด้วยซ้ำว่าวันนั้นที่ไม่สบายอะจะเอาเงินไปกินข้าวหรือว่าจะเอาเงินไปซื้อยาแล้วจริงๆไอ้ความรู้สึกเนี้ยแหละที่มันเป็นส่วนสำคัญเลยอะที่ทำให้โค้ชอะอยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เพราะโค้ชอยากเอาสิ่งที่โค้ชอะได้เรียนรู้มาแล้วปรับใช้ให้ตัวเองสำเร็จอะมาส่งมอบให้กับผู้คนให้ถึงคนให้ได้มากที่สุดวันนี้โค้ชก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าอยากเรียน mindset เศรษฐีก็ต้องเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นเศรษฐีแล้ว โค้ชก็เลยอยากเป็นหลักฐานของความสำเร็จ ว่าถ้าคุณมี mindset เศรษฐีแล้วอ่ะมันไม่ยากเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จและเปลี่ยนไปเป็นเศรษฐีได้จริงๆ